สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาทำการแจกอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น Template client tracker นะครับหรือ Template ที่ใช้ในการติดตามและบริหารจัดการลูกค้า จริงๆ Template นี้มันเหมาะสำหรับ เขาเรียกว่าธุรกิจขนาดเล็กเนาะหรือการติดตามลูกค้าที่แบบไม่ได้มีจำนวนเยอะมากจนเกินไป การทำงานมันจะคล้ายๆกับ Customer Relationship Management หรือ CRM เล็กๆเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นแบบออกใบเสนอราคาหรือทำนู่นนั่นนี่ได้ วิเคราะห์ได้ขนาดนั้น แต่ก็เป็น Template ที่ช่วยในการทำงานอีก Template หนึ่งละกันนะครับ ซึ่งใน Template นี้มันจะประกอบไปด้วย หลายแท็บเลยที่เราจะต้องเข้ามาตั้งค่าหรือมา participate ด้วยเนาะเริ่มกันที่ อันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Client DB หรือเก็บรายละเอียดการเก็บรายละเอียดลูกค้านะครับ ก็ ลูกค้าเป็นใครประเภทหมวดหมู่ของ ลูกค้าที่เรา assign ให้อะมันแบบ อยู่ในหมวดหมู่ไหนนะ เป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรนู่นนั่นนี่ ซึ่งบริษัทเราทำอะไรหรืองานที่เรา บริการลูกค้าเนี่ยเป็นงานประเภทไหน เราก็สามารถ categorize ให้กับ ลูกค้าท่านนั้นได้เนาะรวมถึงแบบ ระบุว่าลูกค้าท่านนี้สถานะงาน job ปิด complete ไปเรียบร้อยแล้วนะ หรือกำลัง active หรือเรากำลังติดตามอยู่ใด ๆ ให้ความสำคัญว่า อ๋อ ลูกค้าท่านนี้เป็น VIP นะ เป็น เขาเรียกว่าระดับความสำคัญนะเนาะสูงกลางต่ำหรือสูงมากๆเลย เป็นเรื่องของ วันที่ ที่เริ่มเข้า มาติดต่อสัญญาเริ่มเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่ประมาณนี้ แล้วก็ดีลที่เราใช้ ตอนนั้นคือมันมูลค่าเท่าไหร่บาท การชำระเงินเป็นแบบไหนเนาะ ก็ช่องทางบันทึกว่าช่องทางติดต่อที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาหาเราเนี่ยผ่านมาทางช่องทางไหน แล้วก็มีโน้ตเพิ่มเติมเกี่ยวกับลูกค้าท่านนั้นๆด้วยใช่ไหมครับ โอเค ต่อมาเป็นเรื่องของ Community Log นะครับ ก็คือเนื่องจากว่า ในการจะทำโปรเจกต์หนึ่งจบเนี่ย เราก็ต้อง เขาเรียกว่ามีการติดต่อลูกค้า มากกว่าหนึ่งครั้งอยู่แล้ว หน้าจอนี้ก็เลยแบบ เข้ามา ช่วยในการบันทึกว่าการติดต่อลูกค้าครั้งนั้นเนี่ยผลลัพธ์เป็นแบบไหนก็โน้ตไว้แบบว่า ใครที่เข้ามาเปิดหรือว่าแบบพนักงานท่านอื่นๆเข้ามาเปิดดูอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่าบริษัทเนี้ยเราติดต่อเรื่องอะไร 1 2 3 ไปเมื่อวันที่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ โอเค เนื่องจากว่ามีการโทรคุยติดต่อไป มันก็ต้องมีงานเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ซึ่งงานนั้นอาจจะมากกว่าหนึ่งงานก็ได้ในการเขาเรียกว่างาน job ย่อยเนาะ การ job ย่อยเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นมากกว่าหนึ่งครั้งก็ได้ แล้วก็จะมีแท็บ Client Tasks ตัวเนี้ยเข้ามาเพื่อที่จะบันทึก ว่า อ๋อ job นี้นะ มัน progress ถึงขนาดไหนแล้ว วันที่เริ่มแล้วก็สิ้นสุดวันที่ดีลเนี่ยมันเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยออกมาเป็น report ในเรื่องของภาพรวมของลูกค้า เป็นแบบไหนภาพรวมของงานและกิจกรรมเป็นยังไง แล้วก็ ดาวไปจนถึงลูกค้าท่านนี้เรามีการติดต่อมีการรายละเอียดลูกค้าเป็นแบบไหน อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนสุดท้ายส่วนที่เราจะต้องมากำหนด Master จริงๆมันคือตัวเลือกที่ใช้ในแบบฟอร์ม 3-4 แบบฟอร์มที่พูดไปก่อนหน้านี้เนาะ ว่าจะให้ตัวเลือกเป็นแบบไหนเราก็สามารถมา ปรับแต่งตัวนี้ได้นะครับ โอเค ไปเริ่มกันที่แท็บแรกกันเลย แท็บแรก ก่อนอื่นที่จะมีการแก้ไขเนาะอย่าลืมว่าหลังจากกดเรียงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเป็น view only อยู่นะครับ ให้ทุกท่านทำการ make a copy ไปที่ drive ของท่านเองก่อนนะ เมื่อกด make a copy ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อให้เราเข้าใจนะครับ ไฟล์นี้กันนะ มันก็จะเปิดแท็บใหม่มา เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กากบาทอันเก่าทิ้งไปได้เลย โอเค มาดูกัน ตอนนี้เริ่มจากแท็บแรกเลยเนาะ Set up page ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันคือการ Set up drop down หรือหมวดหมู่ต่างๆนะครับ เราจะแก้ไขตรงไหนได้บ้าง ตอนนี้หนุ่มเพิ่มฟีเจอร์ตัวนี้มานะ ให้ทุกท่านทำการติ๊กตัวนี้เนาะ มันก็จะปรับส่วนที่แบบสามารถแก้ไขได้อะให้เป็นสีออก สีส้มแบบนี้นะครับ ก็ทุกท่านถ้าไม่อยากใช้ภาษาอังกฤษก็ปรับเป็นภาษาไทย หรือปรับเป็นตัวเลือกหรือหมวดหมู่ประเภทของลูกค้าพวกนี้ให้ตรงตามธุรกิจหรือ หมวดหมู่การทำงานของท่านเองได้เลยนะ ว่าจะให้มันเป็นแบบไหนเนาะ สถานะลูกค้าสถานะงานต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็น drop down ในแท็บถัดไปนะครับ มาดูแท็บแรกหลังจากที่ เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีข้อมูล mock up อยู่ใช่ไหมครับ ก็ทุกท่านสามารถคลุมดำ ตั้งแต่ต้นทางก็คือตัวเลขคอลัมน์ sharp ตัวนี้เนาะคอลัมน์ B ตัวนี้นะครับ ยาวไปจนถึงคอลัมน์สุดท้ายเลย แล้วก็กดปุ่ม delete หนึ่งครั้ง แบบนี้ ข้อมูลก็จะหายไปแล้วก็พร้อมที่จะอัปเดตข้อมูลใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ ตอนนี้หนุ่มขอกลับมาก่อนนะ โอเค ทีนี้ตัวนี้มีฟีเจอร์อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างก็คือมีฟีเจอร์ในเรื่องของการไฮไลท์สีเพื่อตามหาลูกค้ากรณีที่แบบมันมีเยอะมากเลยด้านล่างใช่ไหมครับ เราก็อยากจะค้นหาลูกค้าอย่างเงี้ยก็สามารถมา หาตรงนี้ได้ เช่นผมต้องการจะหา x y z ใช่ไหมผมก็มาพิมพ์ดูแล้วมันก็จะเป็นตัวเลือก drop down แบบนี้เนาะ กด มันก็จะไฮไลท์บรรทัดให้ว่าอ๋อมันอยู่บรรทัดนี้นะ แค่นั้น ไม่ได้อะไรซับซ้อนขนาดนั้นนะครับ มาดูที่ Community Log นะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ก็ถ้าจะเคลียร์ก็ คลุมดำแล้วก็ delete ออกไปแบบนี้ได้เลยนะครับ แก้ไขตรงไหนได้บ้างก็สามารถคลิกได้เหมือนกัน มันก็จะ ไฮไลท์ให้แบบนี้อ๋อสามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะ ก็จะเป็นการติดต่อครั้งใหม่หรือเรื่องใหม่ของบริษัทใด ๆ หรือลูกค้าที่ใดนะครับ ตัวนี้ มาตัวกรองตามหาลูกค้า เช่นเดียวกันกับหน้าเมื่อกี้เลย ถ้าผมต้องการจะหา XYZ Enterprise ผมก็สามารถพิมพ์แล้วก็กดตัวเลือกแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะไฮไลท์ให้ แล้วก็พร้อมที่จะกรอง ข้อมูลหรือการบันทึกครั้งนั้นออกมาได้ด้วย เช่นถ้าผมเปลี่ยนเป็น smith.co มันก็จะกรองจะไฮไลท์ฝั่งนี้ให้ใช่ไหมครับ 3 รายการแล้วก็กรองมาแสดงเฉพาะ 3 ตัวเลือกนั้นออกมาแสดงผลด้วย นะครับ อันนี้สำหรับการติดตามลูกค้าเนาะ ทีนี้ไปดูที่ client task ใช่ไหมครับ เหมือนกันแก้ไขตรงไหนได้บ้างก็สามารถติ๊กได้ มันก็สามารถแก้ไขตารางทางด้านซ้ายมือแบบนี้ได้เนาะ เมื่อเรามาเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กลับมาอัปเดตงานด้วยนะครับ ว่าอ๋อ task ตอนนี้มัน complete แล้วนะ มัน cancel ไปเรียบร้อยแล้วนะ หรือว่ามันยังแบบ on hold อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวเลือกพวกนี้มันก็มาจาก setup พวกนี้ที่เราใส่ไว้นะครับ ต่อไปอันนี้จะพิเศษขึ้นมาหน่อยเนื่องจากว่า task มันอาจจะมีได้ในหลาย ๆ ตัวเลือกเนาะอาจจะมีมากกว่าหนึ่งใน1โปรเจกต์1งานใช่ไหมครับ ก็จะมีตัวเลือกค้นหากิจกรรมหรือกิจการงานอะไรแบบนี้ด้วยให้เห็นทางด้าน ขวามือแบบนี้นะครับ ซึ่งบล็อกตัวนี้จะเป็นตัวกรองเนาะ โอเค มาดูกัน คือตัวนี้มันจะปิดการใช้งาน ปิดเปิดการใช้งานของตัวกรองเนี่ย โดยใช้ checkbox แบบนี้นะครับ โอเค มาดูกัน ถ้าผมไม่มีตัวเลือกใด ไม่ได้เลือกตัวเลือกใดเลยเนี่ย มันก็จะแสดงงานทั้งหมดออกมาใช่ไหมครับ ให้เท่ากับทางฝั่งซ้ายมือเลยเนาะ แต่ว่าสมมุติว่าผมต้องการลูกค้าหรือบริษัทที่เป็น XYZ เท่านั้นเนาะ XYZ Enterprise อันนี้ก็จะเป็นของ XYZ Enterprise ทั้งหมด และต้องการ ความสำคัญที่เป็น High เท่านั้น แบบนี้มันก็จะกรองมาให้เป็นลำดับลำดับไปแบบนี้นะครับ จริงๆก็มีจัดเรียงวันที่ได้ด้วยเหมือนกันนะ วันที่ DOA to Z อยู่ใช่ไหมครับโอ้โหเป็น Z to A ก็จะเป็นแบบนี้ จากมากไปน้อยนั่นเอง นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น progress เป็นจำนวน task ที่แสดงที่ดึงมาจากฝั่งทางขวามือ แล้วก็นับจำนวนแสดงผลให้เฉยๆนะครับ โอเค เมื่อเราบันทึกข้อมูลใดๆเข้าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมี report เกิดขึ้นเนาะ ในตารางแรกสีเหลืองแรกนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ สถานะลูกค้าว่าอ๋อลูกค้า ของเราเนี่ยมีสถานะไหนอยู่ที่เราบันทึกไว้ในแท็บ Client DB ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสถานะ Active เท่าไหร่ Complete ไปแล้วเท่าไหร่ Follow up อีกกี่งานเนาะมี VIP ไหมประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าอยากจะเจาะเป็น อ๋อ3ตัวเลือกของ Active เนี่ยมีบริษัทอะไรบ้างก็สามารถมาใช้ drop down ตัวนี้ได้เนาะอย่างแบบ Follow up มี 2 บริษัทก็คือ Follow up 2 บริษัทนี้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดู อันที่ 2 เนาะตัวเลือกคล้ายๆกันแหละ น่าจะเป็น very high 3 บริษัทนั้นมี บริษัทไหนบ้าง ใบแจ้งหนี้ที่ overdue ก็คือสีฟ้า 4 บริษัทเนี้ยมีบริษัทไหนบ้างก็คือบริษัทพวกนี้นะครับ มีอันไหนที่จ่ายสำเร็จแล้วบ้างก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ โอเค มาดูตารางที่ 2 ในเรื่องของภาพรวมของกิจกรรมและงานนะครับ ก็อันแรกเลยทางด้านขวาตรงนี้ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็คือ 10 ดีลที่เกินกำหนดวันก็คือวันนี้วันที่ 30 เดือน 6 2025 ใช่ไหมครับนั่นแบบ มันจะเกินกำหนดแล้วนะ หรือมันเกินกำหนดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มีงานอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้แบบ complete หรือ cancel มันออกไป มันก็จะเอามาแสดงผล 10 ดีลที่เกินกำหนดเนาะ แล้วก็ มาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นทุกสถานะเลย ที่ยังไม่ได้ปิด complete หรือปิด cancel ออกไป ก็มันก็จะ list ออกมาแสดงผลให้ แล้วก็ กรณีที่เราแบบอยากจะมองเฉพาะสถานะใดสถานะหนึ่งก็มาคลิกที่ตัวเลือกตรงนี้เนาะแล้วก็ปรับดู เป็น not start in progress มีงานอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ โอเค ในส่วนที่ 3 ตัวนี้เป็นการแสดงผลเฉยๆเนาะ ก็คือเราอยากรู้รายละเอียดของบริษัทใดลูกค้าท่านใดท่านหนึ่งอย่างเงี้ย เราก็สามารถมาคลิกเปิดดูตรงนี้ได้ อ๋อ บริษัทสมิธใช่ไหมครับ สถานะเป็นแบบไหน ความสำคัญเป็นแบบไหน ประเภทของลูกค้างานของโครงการนั้นเป็นยังไงใช่ไหมครับ แล้วก็เราติดต่อติดตามลูกค้าครั้งล่าสุด3 4ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมครับ วันที่ 18 เราพูดถึงเรื่องนี้ วันที่ 6 เราพูดถึงเรื่องนี้ วันที่ 4 เราพูดถึงเรื่องนี้ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็แท็บสุดท้ายตัวนี้เป็นตารางที่ใช้ในแสดงผลกราฟพวกนี้เฉยๆนะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจอะไร ก็มีไว้เฉยๆนะครับ อันนี้มันจะมีติ่งงอกออกมาเล็กน้อยเนาะในเรื่องของสถานะงานที่จะไม่แสดงผลบน report ตรงนี้นะครับ ก็คือ สถานะของ client task ตรงนี้ถ้ามัน complete แล้วหรือมัน cancel แล้ว เราก็จะตั้งค่าไม่ให้มันแสดงผลตรงนี้เนาะ มันไม่ค่อยอัตโนมัติเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ต้อง fix ตามหัวข้อนะครับ ก็คือถ้า เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นสมมติว่าถ้าเราจะเปลี่ยนไปใช้เป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ นี่คือครับเสร็จใช่ไหมครับ เมื่อเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นเสร็จอะตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเสร็จด้วยนะ มันไม่ได้อัตโนมัติแบบนั้นก็คืออ๋อเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนตามเนาะมันจะมี2สถานะที่หนุ่มจะไม่เอาแสดงผลบน report มันก็จะส่งผลตรงนี้ด้วยนะครับโอเคเบื้องต้นก็มา demo ให้เห็นวิธีการแก้ไขหรือวิธีการทำงานของ Template นี้ประมาณนี้นะครับมีข้อสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ฝากไว้ ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยแล้วก็ อยากให้ทำ Template อะไรมาแจกก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เหมือนกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวติดตามอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ